สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ เออ Master Gamer Channel เฮ้ย Master Channel นะครับ เมื่อกี้แอดมินบอกว่ามาก่อนเลยก่อนคนแรกเลย อือหือ แอดสร้างเหอเหอให้แจกแล้วโอ้โห เนี่ยเอาเดี๋ยวมาก่อนเลยคนแรกเลย อืม นี่นะครับ นี่คือส่วนของฟรีนะครับ ต่อไปจะพาไปดูช็อป ตอนนี้วาร์ปยังไม่เปิด วาร์ปยังไม่เปิดนะครับ อืม ขายไอ้เนี่ยลงนรกมา อือหือรวยตรงนี้มีอะไรให้ขายหน่อย นี่คือช็อปนะครับสายพันธุ์กันพอเข้าช็อปเสร็จแล้วนะครับ นี่คือวาร์ป วาร์ปคือเออมันไปไหนไม่ได้ มันไปได้แต่นรกอ่ะ เฮ้ยซอมบี้แล้วแอดมินจะแจกของออกของให้ผม ผมเข้ามาคนแรกเลย เฮ้ย อือหือ ก็ขอจบการโปรโมทเท่านี้นะครับ บาย อืม จบแค่นี้